ไม่เห็นอยู่อีหยังนี่กับเขาเนี่ยโอ้
อยู่พี่ ฮ้อนก็ฮ้อน
เอา
เอาว่างแล้วบ่
สวัสดีพี่น้องกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนุ๊กเทพดลครับผม
ไปเร็วครับ
วันนี้เราอยู่กับรายการ
สิงหาเลาะ
สิงหาล้อครับผมนะครับวันนี้ทำกับข้าว
ทำกับข้าว นอกบ้าน
นอกสถานที่นะครับผมบังคับบ้านมีให้ทำดีๆไม่ให้ทำครับแต่ว่ามาให้ทำ
นอกสถานที่ ครับทำไมต้องมาตากแดดทำไมต้องมาอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
ก็มาดูกันครับว่าเราจะทำเมนูอะไรครับผมไปด้วยกัน หนักทั้งร้อนทั้งหนักโอ้ยโปรดิวเซอร์
ไปกันครับ
อีหยังบัว
อีหยังวะ
ครับผมนะครับตอนนี้ผมกับที่รักผมกับ
ไผ่ที่รักมึงบักนุก ไปต่อครับ
ที่รักผมกับมาเตรียมตัวกับเขาเรียบร้อยแล้วครับที่รักทำอะไรเขากินเหรอ
เป็นคนทำครับโอ้ย โอ้ย
เขามีแขกรับเชิญด้วยวะ
แมน
แต่ว่าแขกรับเชิญที่สิมานี่ขันสิมาให้มาธรรมดากับมันธรรมดาโพดมึงสนใจกูสนใจกูนะ
กูสนใจอยู่บักฮาเดี๋ยวมันเป็นคนมีมา
เรียกแบบพิเศษ
เรียกจังไหนให้มันหอมาบ่
ตบมือพวกซุ้มจอดเถอะเบิ้งเด้อกูขออ่อนเหมือนกันว่าเขาสิมาแล้ว
บ่ได้มาดอกมือนี้กูวะ
หนึ่งสองสาม เนี่ย
มาทางไหนวะ
เออไม่ยังเนี่ย
อะไรล่ะ
มันมาทางไหนวะ
สิเอิดไม่ให้มันเป็นแขกรับเชิญกินเขาน้ำกัน
โอ้
บ่แมนให้มาดังไฟ
คุณเป็นคนพาออกมาคุณต้องทำให้เรากิน
จริงๆผมควรที่จะอยู่กับแฟนผมสองคนเพราะ
กูว่าคุณเป็นตัวช่วยนะเนี่ย
เฮ้ย
คุณผมเรียกผู้คนมากิน
ตบมือมาเนี่ย
แล้วคุณ
ผมนอนอยู่เนี่ย
เอาโอเค
เอาตัวบอกก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ให้เป็นมาเป็นแขกรับเชิญในการชิมอาหารแล้วระหว่างผมกับที่รักผมทำอาหาร
สุดยอดสุดยอด
แล้วมันไม่ได้ช่วยหรอครับ
ตอนนี้คู่คุณคือเหมือนโรงทานพวกผมอะเอามาใส่พวกคุณได้ไหนตอนนี้
อ่ะ
เอา
นี่
เดี๋ยวไป
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
เจ้าซื้อสมโพฮัลโหล
เอาจะมา
ฮัลโหลครับ
กูจะมาโปรโมทเพลงตัวเองแบบนี้ไม่ได้แล้ว
พอดี ครับผมเดี๋ยวถ่ายรายการอยู่นะครับครับผม
งั้นเราให้เขานั่งรอชิมแล้วว่าฝีมือเราเป็นไง
ไม่ตบมันหายไป
อ๋อตัวหายไปอ้าว3 2
บอกมึงมานั่งหยังพี่ มึงคือบ่ไปดังไฟไป มึงมานั่งขำข้างหยังอยู่นี่
คันแม่กูเห็นคลิปนี้เด้อ
ไปหยัง
ว่าแม่กูรับมึงเป็นสะใภ้แท้วะ
โอ้ยเอาเศร้าเหตุแบบนี้ ไป
อิดกับเขา
มันสิบ่ได้กินเขานั่น
ดิ
มึงเห็นบ่นั่น
กับเขาเก่งแต่ว่า
นั่งตาเป็นกอบเลยหูเขาเบิดน่ะไป
มากับหมูไปถามมึงเลยนี่
มักหยัง
สองอันพุ่นอ่ะ
แกออกจากถุงหันน่ะ
เอาให้เพิ่ง ก้อยกับเขานี่ เขาต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ดิเพราะว่าช่วงนี้มันมีโรคร้ายโควิดเข้ามาเอา
ล้างแล้ว
ล้างอีก โอ้
กินเบิด
เฮ้ยเอกขอต้องล้างมือนี่
ล้างแล้วในข้อง
บ่มีหยังถ้ากินอย่างเดียว
ยังกินเลย
ป๊าดเมียกใครได้ยังพุ่นอ่ะ
เป็นหยังจะ หนูนั่งรอพี่อยู่ท่าน้ำทุกวันเลย
บ้านนี่ มึงเป็นนางเอกสิ
อ๋อก็คือวะ
ไม่เอ็ดซอยกูเบีย คิดว่าเจ้าของเป็นนางเอกเป็นแม่นาคไปซะแล้วเพื่อนน่ะ
เอามันก็เฮ็ดไปแม่
มาเอ็ด หุ่นมึงมาเป็นแม่นาคหรอกมา ครับผมตอนนี้ก็เป็นการดังไฟครับก็เป็นแฟนที่ดีอะครับผมก็ไม่รู้ว่าสีดังติดหรือเปล่า
บักนก เปล่าเฮ็ด
ครับ
เอาหยัง
ครับให้แล้วให้แล้ว ใจเย็นนะที่รักนะ
สีบายแล้วเนี่ย
ครับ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 
เออ